หมอช้างเตือนแรง พฤศจิกายน ราศีน่าห่วงมาก ระวังถึงขั้นระเบิด แต่อีกราศีโชคสุดปัง หมอช้างทศพรเตือนแรง เดือนพฤศจิกายน หกหก มีราศีที่น่าเป็นห่วงมาก ต้องระวังถึงขั้นระเบิด แต่มีอีกราศีโชคลาภสุดปังส่งท้ายปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักพยากรณ์ชื่อดังสำหรับหมอช้างทศพร ที่ล่าสุดได้ออกมาเผยคำทำนายดวงประจำเดือนพฤศจิกายนในรายการแฉ ซึ่งเดือนนี้จะพบกับภาวะไม่เสถียรเรื่องของการเงิน โดยหมอช้างได้เผยคำทำนายแต่ละราศีไว้ดังนี้ ราศีเมษ ราหูเพิ่งออกไป ต้องใจเย็นๆ ยังมีดาวแรงๆอยู่ หลังพฤศจิกายนไปแล้ว ราศีเมษจะเริ่มค่อยๆดีขึ้น ราศีพฤษภ ราศีสำคัญในเดือนพฤศจิกายนนี้ ใครเกิดราศีนี้ หรือมีเพื่อนเกิดราศีนี้ ต้องดูแลให้ดี ราศีพฤษภอาจจะมีโชค ถูกรางวัลได้อะไรมาอย่างไม่คาดฝัน แต่บางทีกลายเป็นทุกขลาภ มีมฤตยูอยู่ในดวงอยู่แล้ว หกเจ็ด ปี แต่เดือนพฤศจิกายนจะมีดาวเกต หมายถึงอากาศ น้ำมัน ไฟ ผสมกัน เกิดการระเบิดขึ้น ต้องระวัง แต่เชิงการเงิน โชคลาภจะส่งผลดีมาก ของเก่าๆจะกลับมาใหม่ เรื่องในอดีตจะกลับมาหลอกหลอน เน้นเรื่องโชค เรื่องอื่นถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย ราศีเมถุน ช่วงเปิดโลกใหม่ในเดือนหน้า การมีรายได้ใหม่ โอกาสใหม่ เริ่มมีสัญญาณของการเปลี่ยนงานเข้ามา ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อม ราศีกรกฎ ทุกอย่างมาอย่างไว ฉับไวมาก รวดเร็ว รายได้มาไว รายจ่ายก็มาทันที บริหารจัดการเงินให้ดีๆ ราหูเปลี่ยนทำมุมตีโกนกับราศีกรกฎ จะส่งผลเชิงความก้าวหน้าในเรื่องงาน หรือการเดินทางไกล ราศีสิงห์ยังเด่นในเรื่องของความรัก มีดาวแห่งความรักเข้ามา ถ้าสนใจความรัก ช่วงพฤศจิกายนเป็นจังหวะที่ดี ถ้าเลยจากนี้ไปแล้วนั้น นาทีทองของราศีสิงห์ก็คือเดือนพฤศจิกายน และการงานก้าวหน้าด้วย การเงิน การฟ้องร้อง มรดกต้องระวัง ส่วนหากต่อเติมบ้าน ถ้าทำสภาพแวดล้อมใหม่จะดี ลดความวุ่นวายเรื่องทรัพย์สินที่ดินน้อยลง ราศีกัน ราศีน้องใหม่ที่ราหูเข้าช่วงแรก ให้ผลดีทางด้านการเงิน ความก้าวหน้า โอกาสแห่งการเริ่มต้นที่ดีมีเข้ามา แต่ราหูจะมีเรื่องที่ไม่ควรเกิด เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ให้ระวังการเซ็นสัญญา เจรจาติดต่อ คดีความการฟ้องร้อง ช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ ราศีตุลเป็นราศีที่ดวงเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ราหูออกไปเหมือนกัน โอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่ดี สัญญาเจรจาความช่วยเหลือ การขยับขยายดี ฝากเรื่องความรัก หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องให้อภัยกัน ราศีพฤศจิก อีกหนึ่งราศีที่ดวงแรง คู่กับราศีพฤษภ แต่ความแรงบางทีทำให้เปิดโลกทัศน์ใหม่ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา ฝากช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปแล้ว จะแรงเกินไป ดังนั้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป ต้องระวังสุขภาพ อุบัติเหตุ ไปหาหมอ ทำฟัน หาเรื่องเจ็บตัวอะไรก็ตาม เป็นช่วงที่เหนื่อยและวุ่นวายหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ใครมีแฟนปัญหามือที่สามก็เกิดขึ้นได้ ราศีธนู การเงินค่อนข้างคล่องตัว มีเงินใช้ไม่ขาด ราศีแห่งการลงทุน แต่ทำอะไรอย่าไปออกหน้าเยอะ ดวงการงานดีลักษณะเบื้องหลัง แสดงตัวเยอะ โอกาสถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายนินทาจะมีปัญหา ความรักก็ดีมีเกณฑ์สละโสด ราศีมังกร ดวงดีช่วงปลายปี โดยเฉพาะเดือนพฤศจิกายน ดวงดาวโชคลาภมาแรงติดอันดับ น้องๆราศีพฤษภ โอกาสดีมีเข้ามา การงานขยับขยาย มีความสุขในการทำงานมากขึ้น เตือนเรื่องลูกน้องบริวาร ความรักมีแนวโน้มปรับเปลี่ยนในทางที่ดี ราศีกุม ดวงจังหวะดี ระยะยาวอาจจะมีปัญหาเรื่องรายจ่าย แต่ระยะนี้ราหูยังไม่ส่งผล ราหูค้นทรัพย์เท่าไหร่ ดังนั้นอะไรหาได้พยายามเก็บให้เยอะ ยังเป็นช่วงกอบโกย หาเงินหาทองได้ เดี๋ยวไปถึงช่วงราหูแรง อาจจะต้องมีเรื่องเสียเงินก้อนโต ดังนั้นเตรียมเรื่องการเงินให้ดี เรื่องงานก็คึกคัก เจ้าของธุรกิจมีโอกาสค้าขายที่ดี ใครทำงานประจำเหนื่อยแต่ส่งผลดี เกิดความสำเร็จ สุดท้ายราศีมีน แม้เป็นเจ้าภาพพระราหู ราหูเพิ่งย้ายเข้ามา ตอนนี้ราหูมีผลทางด้านการเงินปังขึ้น โอกาสเดินทาง งานต่างประเทศ เตือนความรักไม่สมดุล แต่งานเดินทางต่างประเทศ งานเทคโนโลยี งานเทคโนโลยี ลุยเลยจะสำเร็จดี